เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันในป่านะคะ จากตรงนี้ไปไปทำแคมป์นี่ไกลไหมคะ
ผมยังไม่รู้ว่าจะเจออันไหนก่อน อาจารย์เข้มจากนี้ไป
มาแล้วครับฝนก็มาอีกแล้ว
ทั้งวันครับพี่หน่อย
โอ้ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ มันมันแจ้งแล้วก่อนตอนสี่ห้าโมงแรงนะแบบว่ามันบินมันแห้งมันเลย โอ้ยเลยมาเจ็บตัวเมื่อคืนเรียบร้อยแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยกกายยกยกยกรถยกรถยกรถ
ยกรถก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยกท้ายยกท้ายรถก่อน เดี๋ยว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 
น้องมาช่วยยกรถพี่หน่อยรถพี่จะล้มขวา ถอยถอยรถพี่ได้ไหม ขาโอเคไหม
โอ้เจ็บ
ดึงดึงท้ายพี่รถพี่ออกหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่เป็นไรขาตรงนั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยวน้องแป๊บนึง
อันนี้การเข่าครับ
โอ้ยตกใจหมด
ใจหมดเลย
ดึงรถพี่ออกก่อน โอเค ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้ช็อตอย่างงาม <laughs> แบงค์โอเคไหม
เดี๋ยวข้อเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้
อ๋อข้อเท้าเฉย
ข้อเท้ามันจะกรึบ
เท้าบิดหรือเปล่าน่ะ
เดี๋ยวนิ่งๆก่อน
แป๊บหนึ่ง
พี่พี่ตั้มเดินรถขึ้นไปก็ได้
หัวปักเลยนะเมื่อกี้เนี่ย รถมันดักด้วยแหละ
ใช่ แหลก โดนมันโดนมันโดนแหลกออฟ ขามันปักลงไปตรงนี้แล้วมันดึงขาออกแต่ไอ้แหละไอ้ตรงท้ายอ่ะมันมันมันดึงขาไว้
อ๋อดึงขาไว้ไม่ให้ออก
เออ
แม่เมื่อกี้หัวสุบเลยนะสุบแบบตรงนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน่าจะไม่ได้เป็นไร น่าจะถ้าเต็มที่ก็จะบวม
มียาแก้ปวดอักเสบ
ตรงตรงที่เราจะกินข้าวอ่ะไกลจากนี่ไหม
เพราะว่าปลายเท้าปลาย นิ้วเท้านิ้วเท้าขยับได้
ตรงที่เราจะกินข้าวไกลจากนี่ไหม
ไม่ไกลแต่เจอห้างเจออะไรกับพี่เก้าก่อน
นิ้วเท้าขยับได้โอเคไม่เป็นไร
แบงค์สู้สู้ ได้อยู่ ช่วยยกดิ <laughs> ผิดล่างผิดล่าง <laughs> อึบ ร่อง เดี๋ยวเด้อ ตรงไหนครับ มา สุดยอด ไม่เจ็บจะลื่นลง
เร็ว
มันช้าไม่ได้เดี๋ยวล้อหลังมันจะแซงล้อหน้า
เอาเอาเพชรลงลงไป
นี่ใส่เกียร์หนึ่งลงมาแล้วนะเนี่ย
เอากันพี่เออ
โอ้ โหแม่งคัน
เอาเอาเอาล้อหลังมาตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวยังไงดี
เอาขึ้น
เอาล้อหลังมา เอาล้อหลังมาตรงนี้ เอาล้อหลังมาข้างล่างให้พี่หน่อยหน่อย
ลงอย่างเร็ว
ผมตกใจตั้งแต่เห็นพี่ลงอ่ะ
อ๋อตรงนี้ก็ได้น้อง
โอ้ขาเขา
นี่แหละครับ
เบรกงอ
ทักษะเอนดูโร
ไม่ถ้าพี่ค่อยๆลงนะพี่จะล้มพี่ต้องไหลลงมา
ล้ม
นั่นไงค่อยๆลงค่อยๆลง
เนี่ยคนลงนี้ก็ได้ก่อนเดี๋ยวขึ้นง่ายด้วย
ใช่ถ้าลงร่องมันจะได้ต้องใช้ดึงด้วยนะ
ดึงช่วย
ใช่ เอาเชือกอยู่ไหน
หมอครับเดี๋ยวขี่ขึ้นไปให้กันเลยครับ
อยู่ข้างบน
อ่ะ
กระเป๋าคิมอ่ะ
ขี่
ขึ้นไปเอาเลยเดี๋ยวนี้
ลองเดินเบาก่อน
เออพี่เอาลองพี่เอาลองเดินเบาหน่อย
มันล้มมันต้องไป
อย่างนี้
เดี๋ยวไป
กุญแจใหม่
เอา
เดี๋ยวมาขับไหม
ไม่ไม่ให้เดินเบาก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ขอถอยก่อน พี่อยากลงร่องร่องซ้ายน่ะแป๊บนึง เออนี่แหละ นี่แหละ ขอเดินเองนะ
ใช่ครับ
ขอเดินเอง
ไม่ต้องห่วงพี่สาวเขาระดับถ้วยรางวัล G
แม่
B A C A Z แล้ว
ต้องปิด
อีกเดินเดียว
เดินเดียว
ลงล่องแล้วโอเค
ขึ้นแล้วครับดันไว้
ครับ
ความสามารถมันสูงกว่าปะ
จริงๆ ถ้าไต่ตามร่องนี่ก็น่าได้อยู่แล้ว
ใช่ โอ้โอ <laughs> จะกลับรถเหรอครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนินอนุบาลใช่ไหม โอ้โห ตอนขึ้นขึ้นยังไงวะ เหลืออีกหนึ่งคันใช่ไหม เหลือซุปเปอร์คัพป่ะ
อ๋อดูครับไปดูบ้านทำกับข้าวครับ
แล้วเสื้อสีส้มใครอ่ะ มีอีกคันหรือเปล่า ครับ อย่าบอกนะมันจะมีเนินลงแบบนี้อีกอ่ะ จะผ่านไหมเนาะ ชิวมันมองไม่เห็นน่ะมองไม่เห็นหน้ารถอ่ะ เราลงล่องดีกว่า แล้วตอนขึ้นจะขึ้นยังไงเนี่ย ฮะตอนขึ้นจะขึ้นยังไงเนี่ยถามหน่อย
ถามพี่ไหวไหม
ฮะ
ถามแกแกไหวไหม
เดี๋ยวถ้าพี่ไม่ไหวเดี๋ยวพี่บอก พี่ขอขี่เองก่อน เอาอันนี้ออกให้หน่อย มันมันติดพักเท้าอ่ะ เอาไปทางนู้น
เดี๋ยวพี่ลงรถไม่ได้
มันติดพักเท้าอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันติดเบรกด้วย
ดูรถก่อน ผมดูก่อน
มันต้องดึงรถออกอ่ะ
นี่ได้พี่นี่ก็ได้ ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
ว้าว
โอ้โหดเกิน
ไปแล้วเนี่ย ลมแปะ ลมแปะสองรอบ
เฮ้ย เรามีเทปกาว
แล้วทีนี้ใช้ได้พี่
เรามีเทปกาวเรามีเทปกาวเดี๋ยวเทปกาวแปะไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำล้างเทปกาวแปะ
เชฟหม้อดำครับเชฟหม้อดำ
เชฟหม้อดำหม้อดำปีเลยครับนี่ครับหม้อดำอันนี้นะครับผม
อุ้ยหอมอ่ะ
จะบอกให้นะครับ ในนี้เขาใส่สารจะปีนอยลงไปด้วยนะฮะ
จะสารจับปีนอยคือสารอะไรพี่สารจับปีนอย
ชิมดูพี่
อืม
ชิมเลยได้หมดครับ
และที่สำคัญใบ
สุดยอดสุดยอด
กัญชาเราก็ใส่ไปแล้วด้วย แม่หอมจัง
ปรุงครั้งเดียวจบครับ
กินยาก
ยางหมูอีก
จะไม่มีทางรู้เลยว่าอร่อยไม่อร่อย นอกจาก
ครับผมใบตอง
โอ้โห
เราอยู่กันเอดูโรง่ายๆอย่างนี้
นะครับ ใช่ครับนี่นี่
เค แอล อาร์ ก็เป็นเอดูโรเหมือนกันครับผม
ครับ
ที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรนะ ที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรนะ ไม่ใช่บ้านอีแปะเหรอ
ไม่ใช่
แปะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่า
เฮ้ยยัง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 เอาขึ้นมา
บ้านคนอื่น
เอ้า
เรา เรามาบ้านคนอื่นเขา
อ๋อหินมาหินหิน
กินกลางแดดเลยใช่ไหม
นี่เลยพี่ อุ่น
แต่แต่ต้องรอต้องรอหมูก่อนอ่ะ เอ้าหมูกับมันนั่นหมดเลย
เฮาเฮาย่างหมูนำบ่เนี่ย
ครับยังครับ
ย่างหมูย่างปลาครับ
อื้อหื
ปอกมาต้องปอกเปียกก็ได้ปอกขับเลย
อบรรยากาศอย่างนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ สละยานแล้วแบงค์อ่ะ
อันนี้ผงอนุทินนะครับผงอนุทิน
อ่าเรียกว่าพักเบรกพักเบรก
อันนี้ผงอนุทินนะฮะ
พักเบรกแป๊บหนึ่ง
ที่ ที่รถกูไม่ดีแล้วขอตัวเก่ากับมึงอะ จำจำได้ไหม